วันนี้เราจะมาดูปืนสั้นที่มีชื่อเสียงที่สุดรุ่นหนึ่งของโลกในเวอร์ชันล่าสุด Glock 19 ปี 2025 กันแบบละเอียด Glock 19 ขึ้นชื่อเรื่องความเชื่อถือได้ ความเรียบง่ายและรูปร่างกระทัดรัดมาตลอดและรุ่นปี 2025 นี้ก็ยังรักษามรดกนั้นไว้พร้อมการปรับปรุงเล็กน้อยแต่สำคัญ เริ่มที่รูปลักษณ์ภายนอก Glock ยังคงดีไซน์ที่ตรงไปตรงมาแต่ปรับสรีระของผิวจับให้โค้งรับมือมากขึ้นเพื่อเพิ่มการควบคุมและความสบายเมื่อตะล่อมยิงต่อเนื่อง สไลด์เคลือบด้วย NDLC ที่ทนทานขึ้นเพื่อเพิ่มการต้านทานการกัดกร่อนและให้ลุคด้านทันสมัย รอบสไลด์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังทำร่องลึกขึ้นเพื่อให้จับสไลด์ได้แน่นแม้เปียกหรือใส่ถุงมือ โครงเฟรมโพลิเมอร์ยังคงน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงมาก ให้สมดุลและการควบคุมที่เป็นเอกลักษณ์ของ Glock 19 ในด้านประสิทธิภาพรุ่นปี 2025 ยังคงความสม่ำเสมอที่ขึ้นชื่อนั่นคือ ยิงแม่นเชื่อถือได้และใช้งานง่ายระบบการทำงานเป็น 9 มิลลิเมตร ให้แรงสะบัดที่ควบคุมได้ดีระบบไกที่ปรับปรุงแล้วให้การดึงที่คมชัดขึ้นและการรีเซ็ตที่สั้นลงทำให้ยิงต่อเนื่องได้เร็วขึ้นการออกแบบภายในที่ปรับปรุงช่วยให้การไหลของกระสุนราบรื่นและทนทานต่อการใช้งานเป็นพันพันนัดระบบหลังมือปรับเปลี่ยนได้ช่วยให้ผู้ยิงปรับขนาดการจับให้พอดีกับมือของแต่ละคน เพิ่มความมั่นใจและการควบคุมจุดขายเฉพาะตัวคือการผสมผสานระหว่างขนาดกระทัดรัดกับสมรรถนะระดับปืนหน้าที่ เล็กพอสำหรับพกซ่อนแต่ใหญ่พอให้การจับเหมือนปืนหน้าที่ การติดตั้งรางอุปกรณ์ช่วยให้ติดไฟหรือเลเซอร์ได้ง่าย และความเข้ากันได้กับแมกกาซีนของ Gen 5 และรุ่นก่อนหน้าทำให้แลกเปลี่ยนอุปกรณ์ได้ไม่ยุ่งยาก ในเรื่องราคา Glock 19 ปี 2025 ยังคงอยู่ในระดับกลางที่แข่งขันได้ ปกติราคาประมาณ 650 ดอลลาร์ถึง 700 ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับสเปคและภูมิภาค ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับคุณภาพการผลิตและความน่าเชื่อถือที่หาได้ยาก สรุปแล้ว Glock 19 ปี 2025 ไม่ได้เน้นลูกเล่นเยอะแต่เป็นการขัดเกลาความสม่ำเสมอและความไว้ใจได้ไม่ว่าคุณจะเป็นมืออาชีพผู้ซื้อครั้งแรก หรือผู้ยิงที่มีประสบการณ์ปืนรุ่นนี้ให้สิ่งที่คาดหวังจาก Glock ความทนทานความแม่นยำและความมั่นใจทุกครั้งที่คุณเหนี่ยวไก